สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามยายเพ็ญด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยวยายเพ็ญจะให้ดูต้นผักกูดนะคะเพื่อนๆ ดูที่ตอดำๆเนี่ยค่ะ มันยาวแล้วมันสูงขึ้นมาจากดิน มันลอยมาจากดินแล้วมันก็ตายค่ะ ดูตอนนั้นสิคะล้มละ เนี่ยมันขึ้นมาจากดินอย่างเงี้ยค่ะ ที่ยายเพ็ญไป ขุดแล้วฝังนะคะ ถ้ามันไม่ฝังลงดิน ถ้าเกิดไม่ฝังลงดิน มันขึ้นมาอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆ ผักกูดจะขึ้นมาอย่างนี้ พอขึ้นมาสูงแล้วรากมันไม่ถึงมันก็จะ ล้มลงตายอย่างกอนี้ค่ะกอนี้ตายแล้ว กอใหญ่นู้นก็ตายแล้วค่ะนั่นก็ตายแล้วนู่น ตายหลายตอแล้วค่ะเพื่อนๆ โหเสียดายจังเลยอ่ะ เขาไม่มาขุดฝังลงดินเนาะ เนี่ยตายหลายตอเลยค่ะเพื่อนๆนี่เสียดายจังนี่ ต้องอนุรักษ์เอาไว้ต้องดูแลไว้นี่ก็ตายแล้วค่ะ ไม่เหลือตายเยอะเลยค่ะเพื่อนๆ ผักกูดเท่านั้นเลยค่ะแต่มันไม่ขึ้นแล้วเขาไม่ดูแล ขนาดตอเล็กๆเลย เล็กๆนี่ก็ยังจะตายแหละไม่ตายแหละค่ะเพื่อนๆนี่ เขาไม่ได้ดูแลมัน เต็มเลยค่ะ ป่าผักกูดเท่านั้นเลยค่ะ ถ้าดูดีๆนะคะ ดูแลมันดีๆมันก็จะขึ้นสวยงามเลยค่ะ ป่าผักกูดเท่านั้นเลยค่ะเพื่อนๆเสียดายจังเลย เดี๋ยวจะให้ดูต้นที่มันขึ้นสูงแล้วค่ะ มันแก่แล้วค่ะเพื่อนๆ ก็ไม่ใช่ว่าถึงขนาดแก่ นี่เป็นสวน ที่เขาสงวนเอาไว้นะคะ เป็นสวนที่เขาเล่นนี่ป่าผักกูดทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้เขาปลูกเอาไว้นะคะไม่ได้ขึ้นเอง เก็บไม่ได้ค่ะ <laughs> เขาปลูกเป็นไม้ประดับค่ะ เอาผักมาประดับ งามไหมคะเพื่อนๆงามมากเลยค่ะ ตอมันขึ้นมาสูงนะคะลอยขึ้นมาจากดิน โหเดี๋ยวมันก็ตาย เสียดายจัง อยากจะ มาดูแลมันจังเลย เขาเอามาปลูกเป็นไม้ประดับเนาะอาหารของเราเอามาเป็นไม้ประดับ เขาจะปลูกปนกันกับดอกไม้ค่ะ ผักกูดทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนๆตรงกลาง ดอกไม้รอบๆค่ะ สวย ป่าผักกูดเนี่ย ถ้าเขาดูแลดีนะคะ อยู่ได้นานเลยค่ะ ปลูกง่าย ขอให้ดินชื้นน้ำเพียงพอนะคะเพื่อนๆ เสียดายจังเลย อันนี้เป็นสวนสาธารณะ เดี๋ยวจะให้ชมสวนค่ะเพื่อนๆ งามมากเลยค่ะ กลางใจเมืองออสโลค่ะ วันนี้อากาศดีมากเลยค่ะ แล้วก็คุณครูพานักเรียนออกมาข้างนอก คงจะเป็นหลายโรงเรียนค่ะ ต่างกัน กีฬามั่ง วิทยาศาสตร์นะคะวิทยาศาสตร์